พ่อก็โอเคค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแนไปลงเป็นยังไงบ้งางคะนักสุขภา,า,า,าพเพราะว่าสุภา,า,าพสุภาพกายโอเคนะคะสุภาพใจก็อาจจะสคภาพเครียดเยอะหน่อยค่ะคุณนายคะท่านสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางรามอวิธธรรมคะคะมีการสั่งทบทวนสามร,ระเบียบสําคัญซึ่งเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเหมือนการสากัดไม่ให้คุณนักสิ่งได้ออกมาเลยค่ะมองอยังไงบ้างอ,อืมก็ก็ก็หวังว่า จะเป็นไปตามกระบวนการนะคะแต่คุณพ่อก,ก็อายุเยอะแล้วนะคะถ้าถ้าได้เสร็จในการออกมาพักก็คงก็คงจะดีค่คเะเพราะว่าจริงๆข้างในมันก็ไม่ได้ไม่ได้ีแล้วก็ตรงนี้มองว่าจะเป็นเกมการเมืองนะครับเพราะว่าเหมือนว่าสักกดไม่ให้ออกอาทันในช่วงการเลือกตั้งนะคะเอาจริงๆก็พูดถึงตอนนี้ตัวดิฉันเองก็ถอยออกจากการเมืองเยอะแล้วนะคะเยอะมากๆแล้วแค่จะแค่จะถอยทั้งหมดแล้วนะ ก็ปล่อยทางพักลุยไปนะเพร,ระาะผมต้องดูแลใจคุก็่อโอเคกับคุณนนะครัาาบเอบาจริงๆก็พูดถึงตอนนี้ตัวฉันเองก็ถอยออกจากกานเยอะแล้วเยอะมากๆแล้วแค่จะแค่จะถอยทั้งหมดแล้วนะก็ปล่อย จะเป็นไปนตามกระบวนการนะคะแต่พ่อบอกอายุเยอะแล้วนะคะถ้า,ถาได้สิ็จด์ใรออกมาพักก็คงคงจะดีะค่ะเพราะว่าจริงๆข้างในมันก็ไม่ได้ไมได้ดีแล้วกว็โม่ได้ยินว่ากําลังออกมา ปากดภาพนิ่งใช่ไหมโอเคหนูกดไปดูได้คะ่ะขออนุญาตนะคะเข้าเลยคะ่ะเข้าเลยคะ่ะ